สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ เลี้ยงบอนสีนะคะ ในกรณีที่เราเพิ่งรับบอนสีตัวใหม่เข้าสวนนะคะ เราจะต้องเลี้ยงเขายังไงเขาถึงจะรอดนะคะสำหรับบอนสีเนี่ยเวลาที่เขาเดินทางมานะคะ เมื่อเขามาถึงสวนปุ๊บเนี่ยทางที่ดีนะคะ ถ้าเขาเป็นต้นเล็กๆนะคะ เราควรที่จะอบเขาไว้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นต้นใหญ่แล้ว หรือว่าต้นที่เราไม่ต้องการจะอบนะคะ เราควรที่จะเอาเขาไปแช่น้ำทันทีนะคะ ถ้าใครที่เลี้ยงแบบรองก้นกระถางแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเขามาวางหรือว่าหากระถางมาลองแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆคนไหนเลี้ยงต้นบอนสีแบบ ไม่หล่อน้ำนะคะ เราควรที่จะเอาเขามาแช่น้ำอย่างน้อยสัก3วันถึง5วันนะคะ ให้เขาฟื้นตัว ถ้าที่สวนมุมเกษตรเนี่ยมุมเกษตรก็จะแช่น้ำปริ่มๆนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เนี่ยใส่น้ำแช่น้ำปริ่มๆแบบนี้นะคะ1อาทิตย์นะคะ หลังจากที่เขาเริ่มฟื้นตัวเนี่ยถึงจะเอาเขาออกไปวางในจุดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆเลี้ยงแบบไม่หล่อน้ำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทันทีที่เขามาถึงสวนเนี่ยมุมเกษตรจะยังไม่เอาเขาออกแดดนะคะ ก็คือ จะเลี้ยงเขาไว้ในร่มลำไรก่อนนะคะ มาถึงวันแรกเนี่ยมุมเกษตรจะเอาไว้ในร่มนะคะ วันที่2ก็จะเอาไว้ในร่มลำไรนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ ใครจะทำยังไงนะคะ แต่ว่าที่สวนมุมเกษตรใช้วิธีนี้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่มีถาดรองนะคะ ให้ใช้แก้วแบบนี้นะคะ ใช้แก้วหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่ ก้นไม่ทะลุนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ บางทีถ้าพ่อค้าแม่ค้าเขาส่งไปนะคะ เขาก็จะมีแก้วครอบแบบนี้ไปให้นะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยมุมเกษตรก็แก้วนี้เขาก็ใส่มาแบบนี้ด้วยนะคะ มุมเกษตรก็จะเอาเขาใส่น้ำนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณ1เซนก็พอนะคะ ให้ปริ่มๆก็พออย่าให้ท่วมถึงข้างบน ไม่อย่างนั้นถ้าเขาแช่น้ำเยอะเกินไป เขาก็มีโอกาสที่จะเน่าได้เช่นกันนะคะ หลังจากนั้นมุมเกษตรก็จะเอาเขามาวางไว้นะคะ วางไว้ในร่มลำไรก่อนนะคะ แล้วก็พอเขาฟื้นตัวเขาปรับตัวได้นะคะ ค่อยขยับเขาออกแดดก็ยังไม่สายนะคะ เพราะว่าบอนที่เราได้มาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเคยอยู่สภาพอากาศแบบไหนนะคะ บางต้นเขาเพิ่งเอาออกจากตู้อบเอามาขายนะคะ บางต้นเขาก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่บางต้นเขาก็เลี้ยงในร่มลำไรใต้ร่มไม้อะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเรารับไปปุ๊บแล้วเราเอาเขาออกแดดทันทีเนี่ยโอกาสที่เขาจะเฉาแล้วก็ใบไหม้ก็จะเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่เฉพาะบอนสีนะคะ ไม่ว่าไม้อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเรารับมาปุ๊บเนี่ย เราควรที่จะพักไว้ในร่มลำไรนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งให้เขาปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่บ้านของเราก่อนนะคะ แล้วเราค่อยขยับเขาออกแดดก็ยังไม่สายนะคะ ดีกว่าการที่เราเอาเขาขยับออกแดดแล้วเขาไม่ใบเขาไหม้นะคะ หรือว่าเขาเหี่ยวเฉา เราต้องเสียเวลาในการฟื้นฟูเขานานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมา พูดคุยถึงเรื่องการดูแลบอนสีนะคะ หลังจากที่เรารับเข้าสวนใหม่ๆ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ